กำลังจะนอนครับ
อ๋อกำลังจะนอน
มันจะนอน
กำลังจะนอนกันหมดเลยไม่มีใครตื่น
ทำไมคนเพิ่งตื่นเนาะ
ไม่ผมกำลังจะนอนเหมือน
ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ด ตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate สิบ เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
เออไม่มีนิดนี่วะ
ไม่มีดีฮัลโหล
ลืม
ว่าอยู่
มองหน้าผมแล้วมันเจ๋งมากไหมวะฮะ
หาโมนิก้าก่อน
ดูหน้าด้วยเพื่อนเล่นบ้า
ถ้าเหลี่ยมดีครับชอบชอบ
เหลี่ยมมันนายเลย
อุ้ยเขาเล่น Roblox ไม่เหลี่ยมป่ะ
เฮ้ย
ยังโหดเลย
เหลี่ยมทุกคนอะ Roblox อะ
อืมเหลี่ยมเหลี่ยมมากไปวะ
บ้าแล้ว
เห็นหน้าไหมเจ้าหน้าเนี่ยที่มันนูนออกมาเนี่ยเคาะหัวสงสัยไม่เคยโดน อยากหน้าบวมเปล่า อันนี้แค่ขู่
ใจเย็นแล้ว
อะไรนะพูดอะไรตีไม่เข้าใจพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรไหนขอแบบชัดๆเราพูดมาดิ
พูดใจเย็นครับ
อ๋อโอเคครับได้เลยเฮ้ยผมจะทำอะไรดีทุกคน ผมจะไป บ็อกซิ่งละ
อันนี้กัปตันอเมริกาเปล่า
สวัสดีครับ
กัปตันกัปตันอเมริกาบอก
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเราเอาชื่ออะไรเฮ้ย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 เอาชื่ออะไรเอา
ดีเลย
เกินไปเปล่า
ที่ถามแม่กัน
ถามชื่อไม่บอกชอบเงียบ
ผม
แล้วนายรู้รู้ชื่อเราได้ไงเนี่ยเกินไปนะสตีฟ
เอาเดี๋ยวบอกนะสตีฟจริง
จริง
อันนี้เพื่อนผมเอง
ฉันฉันเป็นหมอดูได้เลยนะเนี่ย
จริงของจริงของจริง
นี่ใครเนี่ย
ผมได้ยินเสียงอะไรมาสักพักหนึ่งแล้ว
การโตคนใจเย็นเลย
เชี่ยคนรวยเต็มไปหมดเลยเกินไป
โอ้ยเหี้ยหูกู
เสียงอะไรวะได้ยินมาตั้งแต่เมื่อกี้แหละไม่นอนกันเหรอ
นอนอะไรเราอยู่อยู่ถึงตอนนี้แล้วต้องนอนด้วยเหรอ
ผมผมผม
เอ้าจะเช้าแล้วต้องนอนเช้านอนดึกไม่ได้
เอ๊ะงั้นคุณก็ไปนอนดินะ
เฮ้ยเพิ่งตื่น
เอ้า เหี้ยเกลียดมุกนี้ว่ะ
อะไรวะเอาความจริงมาพูดเขาเขาหาว่าผมมุกเกินไปนะบางที
แต่ตาไม่น่าเขาแบล
แบบจริงนิดเลย
หน้าหน้าหน้าโคตรแบลคนเนี้ยหน้าโคตรแบล
เฮ้ยขอบคุณที่ชม
ไม่ใช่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 
อ๋อเหรอโอ้เศร้าอ่ะ
ตีบหน้าแบล
ไม่มีใครชมเลย
ขอบคุณขอบคุณครับ
น่าจะน่ารักเป็นมิตรต่อทุกคน
น่าจะเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่านี่เหยียดหน้าเราเหรอเดี๋ยวก็เอานูนเนี่ยเอาจมูกแทงหน้าจึกจึกค่อย
บ่าบ่าครับบ่าไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้นี่แม่งดูถูกสตีฟมากเกินไปต้องโดนหมัดสักหมัดไหมเราอะ หมัดเหลี่ยมๆของกูเนี่ยจะทิ่มหน้ามึง
ผมขอโทษ
เดี๋ยวกูโหกูเนี่ยทิ่มหน้ามึงเนี่ย
กูทิ่มแม่งเลย
หัวโล้น
เฮ้ย
โลนแล้วมีผมเต็มหัวเลย
ผมชูรสเยอะเกินไป
ดูดิหัวเหลี่ยมมันอ่ะโดนไหม
มึงมิ้วมึงมิ้วไหมก่อนเลย
ยี่ลุน
ต้องมีปัญหากับหัวผมแล้วต้องมาเป็นกับผมแบบนี้
หัวโล้น
หัวโล้น
โอ้ใจเกเร
ใจเกเร
ไปมิวมิวไม่เดินไปใหม่
ใจเกเรนะ เฉย
สเปคเลย
โอ้โหแต่งตัวสุดยอดไปเลยสไตล์ผู้หญิง
สตีฟ twerk หน่อยครับ
เออ
ฮะ
ตีมา
เร็วอยากอยากดูเด้งตูด
เกินไปเปล่า
เร็วเด้งตูดให้ดูหน่อยเร็ว
จะดูตูดเลโก้
แน่นอนเอาตูดเอาตูดมาให้ดูหน่อย
เฮ้ย
โอ้โห
ตรงเลย
อ่าพอใจยังในตั้งอ่ะในตั้งอ่ะค่าจ้างค่าจ้าง
ไม่ต้องตกใจ
นี่หลับฝันดีนะพี่นะ
อู้ that's my
พี่เป็นแบบนี้พี่อยากดูตูด
ดูตูดเลโก้แล้วหลับฝันดี
เพราะว่า
ต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ย
หัวเหลี่ยม
เฮ้ยอะไร มีปัญหากันหน้าแต่ก็หน้าทิ่มแล้ว เกินไปเปล่าไม่เคยเห็นเอาหัวเหลี่ยมๆอ่ะ หัวกลมนาเราอ่ะ
หน้าที่แท้
ดูสิ
สตีฟ
แล้วดูหน้าตาดิ
อย่างขึม
หน้าจะเรา ไอ้เหี้ย
เนี่ยอาจารย์เลย
เอ้ย
ไม่เคยเห็นเหรอ
ใช่ปะใช่ปะวะใช่ใช่คนที่เราเจอในตั้งแคมป์ปะวะ
แต่งตัวชื่ออะไรกันเนี่ย อ๋อจี
สตีฟเดิมตาไอ้แบบเมื่อกี้วะน่ะไอ้เซิร์ฟเมื่อกี้วะน่ะ
แพ้แน่นอนอุ้ยไม่ครับ
เห็นหน้าที่มันนูนๆออกมาไหม
เห็นครับ
แล้วก็ทิ่มหน้า
ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมโหดจังเลยว่าผู้หญิงก็ไม่เว้นเลยไปละ
เอาแล้ว
เอ้ยโยโยโย what the fuck โยโยโย
ตัวฟองน้ำ
โอ้ dude
ทำไรนะ
สปันบ๊อบ
โยโยโย โย
ทำไรนะ
เอ้ย dude what the fuck are you doing
มันดูแปลก
โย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 โว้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  โว้โว้
มันมันเริ่มแปลกแล้วนะ
โว้ โอ้โหในน้ำก็ไม่เว้น สุดมากสุดมากคนนี้โอ้โหสุดมาก โอ้โห ในน้ำก็ไม่เว้นผ่านไปแล้วสะพานแรกท่อระบายน้ำ โอ้โห เฮ้ย ว่าไงครับ
ว่ายน้ำอยู่ผมเห็นไหมผมว่ายน้ำอยู่
ฮะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งไงน้อง
สี่
ใช่เลยพี่
แล้วก็แปด
โอ้ย ตาต้องเหล่ขนาดไหนวะเนี่ยแม่งโคตรเศร้าเลยคุณ ไปไหนก็มีแต่คนนี้ โอ้ยโย
มีตัวไรนี่
โอ้โว้โว้โว้โอ้ Roblox เป็นเกมสำหรับเด็ก
ไนี่
เก่ามาก
คุณคุณคุณยังเล่นไหมครับอยู่เหรอครับ
เฮ้ย
อย่าลองเนี้ย
มาครับ
ไม่ครับมาครับไม่ครับอุ้ย
เดี๋ยวเอา pickaxe เฉาะหน้า
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับพี่
Supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.